พาชมดอกเฟื่องฟ้านะคะ แบบว่าดอกสีส้มนะคะ ดูนะคะ สวยงามมากๆ แบบว่าดอกเต็มต้นเลยนะคะ แบบว่าพวงใหญ่ สวยงามอารามมาก แบบว่าสีส้มสดใส ดอกเต็มต้นเลยนะคะ เราดูนะคะ พวงเนี้ย พวงนี้ก็ใหญ่มาก ดูนะคะ แบบว่างดงามมาก มันเพิ่งแบบว่าถ้าไม่โดนฝนเยอะไปเนาะ ดอกมันก็จะงามแบบนี้นะคะ แบบว่าดอก ดูนะคะ ดอกเต็มต้น งดงาม มีสีชมพู สีชมพูบานเย็นนะคะ แซมมาด้วย งามมากๆเลยนะคะ ดู สวยงาม บรรยากาศแบบว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ได้มาดูต้นไม้แล้วก็มาฟังเสียงนกร้องเพลงให้ฟังในยามเช้าๆ ดอกไม้ก็จะงดงาม แบบว่าดอกเต็มต้น แบบว่าอยากให้มาเห็นแบบต้นนี้แบบจริงๆเลยว่ามันงดงามมาก บรรยากาศสวยงาม แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูแบบว่าเฟื่องฟ้าสีบานเย็นนะคะ ก็จะงดงามเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มันจะเป็นเฟื่องฟ้าสีชมพูบานเย็น มันก็จะคงมีความงดงามของเขาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าต้นนี้ดอกก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ดอกเต็มต้นเหมือนกัน สวยงามมาก เสียงนกร้องเพลงให้ฟังในยามเช้าๆนะคะหนูพุ่มนี้ก็จะงามมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะพาชม ดอกไม้สวยๆงามๆแบบนี้ งดงามมาก สายธรรมชาติก็จะพาชมดอกไม้งามๆ พุ่มนี้ก็สวย สวยงามมาก ดอกเฟื่องฟ้าในยามเช้าๆ เดี๋ยววันนี้จะพาชมดอกไม้หลากหลายนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าเฟื่องฟ้าดอกเล็กก็มีนะคะ ดอกสีชมพูนะคะ พุ่มนี้ ดอกเต็มต้นนะคะ แต่ว่าเป็นแบบว่าดอกเล็กๆ ก็จะงามมาก ดอกเล็ก นะคะ คือตรงนี้จะตัดเหมือนแบบว่า นกนะคะพุ่มนี้ เพราะว่า เจ้าหน้าที่ตัดแต่งเขาแบบตัดแต่งเหมือนนกเลยเรียกนกอะไรนกอินทรี เป็นพุ่มของดอกเฟื่องฟ้า ให้ดูใกล้ๆนะคะ ดอกเขาจะเป็นสีนี้นะคะ สีออกสีชมพูม่วงอ่อนเนาะ งดงามมากดูพุ่ม ก็จะงดงาม บรรยากาศ เช้านี้ก็พาชมบรรยากาศ ดอกไม้สดชื่นสบายตา นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ